ค่ะ สวัสดีกองที่สองนะคะ กองที่สองมากันนะคะ ในหัวข้อ topic อะไรนะ ในหัวข้อที่ว่า คุณพร้อมมีความรักหรือยังกองที่หนึ่งยังไม่พร้อมนะคะ ยังไม่พร้อมปิดกั้นอยู่ คุณน่าจะดีลกับต่างชาติ แล้วคุณปิดกั้น คุณไม่กล้ารับความรักจากเขา คุณกลัวว่าคุณจะผิดหวังเสียใจ เขาจะมาทำให้คุณผิดหวังนะคะ พี่ออมเคยนะคะ พี่ออมก็คุยกับคนไกลอยู่ ตอนนู้นนะคะ เมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าก็ทะเลาะกันไปนะคะ ทะเลาะกันไปแล้วก็ไม่ได้คุยกัน <laughs> เขาก็หายแล้วเราก็ไปเจอความลับอะไรบางอย่างนะคะ จากเขา แล้วก็ไม่คุยกันนะคะ ก็ถือว่าเอาอโหสิกรรมกันไปนะคะ จบกันนะคะ เขาทำให้เรารู้สึกแย่เราก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ เรื่องชีวิตคนเรามันก็ง่ายๆแบบนี้แหละ ตอนเจอกันเจอกันยากนะคะ แต่เวลาปล่อยกันเนี่ยมันปล่อยกันง่ายมากเลย ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้อินกับเขานะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่า เขาต่างหากที่ทำให้เราไม่ได้อิน เขาต่างหากที่ละเลย เขาต่างหากที่ไม่ให้ความสำคัญ พอเขาไม่ให้ความสำคัญกับเราแล้วเราก็ไม่รู้จะอยู่ทำไมนะ <laughs> กองที่สองมาดูพลังงานของคุณกันนะคะ เหมือนเราไปเจอตอเข้านะคะดิวกับคนที่มีตอ <laughs> Knight of Wands นะคะ โอ้ชัดเจน คุณเป็นคนมั่นใจในตัวเองนะ แล้วคุณก็เป็นคนกล้าที่จะ เอาตัวเองออกมาจากสิ่งที่ไม่ดี คุณกล้าที่จะปฏิเสธนะคะ คนที่ไม่ดี แปดดาบขึ้นมา Seven of Cups คุณกล้าที่จะฝัน คุณมีความฝันมากมายนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าถ้าเรื่องความรักคุณมีคนมาชอบเยอะ คุณมีตัวเลือกเยอะนะคะ คุณก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มีหรอก เพียงแต่ว่าเสน่ห์ของคุณหรือกฎแรงดึงดูด มันอาจจะดึงคนเหล่านี้เข้ามาก็ได้นะคะ โดยที่เราไม่รู้ มันเป็นโชคชะตา มันเป็นช่วงหนึ่งของช่วงชีวิตเรานะคะ เคยสังเกตไหมเวลาคุณต้องการความรักน่ะ มันจะไม่มีเข้ามา แต่เวลาวันไหนที่คุณไม่ได้สนใจ ไม่ได้หมาย ไม่ได้โฟกัสที่มันน่ะ มันมักจะมีสิ่งนั้นนะเข้ามาวิ่งไล่ตามคุณ โดยที่คุณบอก โอ้ยเข้ามาทำไมตอนนี้ เวลาฉันต้องการทำไมแกไม่มาอะไรเงี้ย เวลาที่คุณขาดมากๆ ต้องการใครสักคน ต้องการความรักความอบอุ่น ความไว้เนื้อเชื่อใจ ความซื่อสัตย์ การที่อยากจะมี ไหล่ ใครสักคนที่ว่าให้คุณได้ระบายให้เป็นพื้นที่ ไม่ได้ให้เป็นไหลให้เป็นไหลได้พักพิงได้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับคุณกลับไม่มี แต่ช่วงเวลาที่คุณไม่ได้สนใจเลย คุณแบบปล่อยมานช่างแม่มานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พูดภาษาศัพท์วัยรุ่นขออนุญาตพูดศัพท์วัยรุ่นนะที่แบบช่างแม่มาน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยทำไมวะ <laughs> ทำไมมีนะคะทำไมมีให้เข้ามาแบบ ไม่รู้จะเลือกใครดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ชอบเล่นตลกนะคะโชคชะตา แต่เวลาที่เราแบบเฮ้ยเราต้องการคนนี้เราจิ้มเลยว่าเราต้องการคนนี้นะต้องชอบคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มานะคะ <laughs> เขาก็เป็นของใครเราไม่รู้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละชีวิตมันคือ มันน่าปวดหัวนะคะทำไมเราต้องถามตัวเองว่าเกิดมาทำไมวะอะไรเงี้ยนะคะใช้ชีวิตโดยอยู่บนคำถามที่ว่าเกิดมาทำไมแต่ปัจจุบันนี้เรารู้แล้วนะคะว่าเราเกิดมาทำไมทุกคน เราเกิดมาเพื่อมีชีวิตอยู่แล้วก็ไปตายนะคะ <laughs> ในสักวันหนึ่งเมื่อถึงช่วงเวลาของเราเราหมดเวลาของเราแล้วแต่ช่วงเวลาที่เรายังมีเวลาอยู่ยังไม่หมดเวลาเราจะทำอะไรบ้างบนโลกใบนี้เราก็แล้วแต่คนนะคะบางคนก็อยากหาความสุขให้กับตัวเองใส่เข้าไปไม่รู้ว่าความสุขนั้นมันจะเกิดจากความทุกข์ของคนอื่นหรือว่าอะไรก็ตามเราก็ใส่เข้าไปเต็มที่เลยเพราะว่าเราเกิดมาใช้ชีวิต อันนั้นถ้าตีแบบตรรกะการใช้ชีวิตเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเกิดบางคนคิดได้ว่าเฮ้ย เวลาเหลือน้อยนะ คือตั้งสติอยู่กับตัวเองตลอดเวลาว่าเวลาเหลือน้อยมากแล้วจะตายวันไหนก็ไม่รู้ ก็พยายามทำให้ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างหรือคนที่เขาเป็นคนที่รักคุณหวังดีกับเราครอบครัวเราอะไรเงี้ยมีความสุขมากๆดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ตายแล้วอะไรเงี้ยบางคนก็คิดได้แต่บางคนก็โอ้เอาแต่ตัวเองเลยความสุขเกิดมาเต็มที่เลยนะคะทุกอย่างไม่ว่าดีไม่ดีไม่แยกเอาเข้าตัวหมดนะคะนั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบว่าแล้วแต่ใครจะใช้ชีวิตนะคะเราไม่สามารถไปบอกว่า แต่ในสายตาของมันจะมีกฎของสังคมอยู่แล้วว่าถ้าคุณทำแบบนี้คุณผิดกฎของสังคมแล้วคุณจะถูกมองว่าเป็นคนไม่ดีแล้วก็จะถูกมองว่าเป็นคนดีหรือไม่ดีในการกระทำของคุณเองนะคะFive of Swords 5 ดาบ Seven of Cups Eight of Swords คุณเนี่ยเป็นคนที่พร้อมที่จะ ปะทะได้เลยทีเดียวคุณเป็นคนที่ไม่ยอมคนนะคะ Five of Pentacles แต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วคุณมีความโดดเดี่ยวมีความ alone นะ คุณไปตกหลุมรักใครบางคนก็ได้นะคุณกำลังตกหลุมรักใครบางคนหรือไปชอบใครบางคน อยู่ก็ได้หรือคุณกำลัง เนี่ยเหมือนกับ มีความรักเข้ามาเหมือนกัน The Lover Ten of Cups แต่น่าเสียดายตรงที่ว่า คุณน่ะอยากจะสร้างครอบครัวกับเขาอีกแหละกับเขาแหละนะแต่มันติดตรงที่ว่า คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นความสุขของคุณนะคะ ในสายตาของคุณเอง คุณคิดว่าคนคนนี้คือความสุขของคุณ แต่มันก็เกิดเรื่องราว ขึ้นจนได้นะคะ มันมีไพ่3ใบที่ เป็นไพ่เสียนะคะ ที่เห็นเด่นชัดก็คือ2ใบค่ะโทษที Ten of Cups เนี่ยมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ Ten of Cups Ten of Cups Ten of Pentacles เนี่ยมันคือเป็นตัวแทนหรือก็ Four of Wands เป็นตัวแทนของครอบครัวนะคะความ ถ้าไม่มีคนมาเลือกกองสองก็ข้ามไปนะก็จะไม่ใช่พลังงานของคุณ ถ้าคนที่คุณดิวด้วยเนี่ยอาจจะเป็น คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วคราวนี้ดึงคุณเข้าไปอยู่ใน third party ได้ เพราะมันเป็น The Lover The Lover เป็นไพ่ของรักซ้อน เป็นไพ่ของการดิวกับคนหลายๆคน ตัวเขานะคะ คุยหลายคน <coughs> มีตัวเลือกเยอะนะคะในชีวิตเขาเนี่ย มีตัวเลือก มีคนเข้าหา เข้าๆออกๆในชีวิตของเขาเยอะแยะมากมาย เขาตัดสินใจที่จะบล็อกคุณ หรือคุณตัดสินใจที่จะบล็อกคนคนนี้ ตอนแรกคุณก็อยากจะไปต่อกับคนคนนี้แหละนะคะ มองว่าเขาเป็นอนาคต อยากจะสร้างครอบครัวด้วยก็ได้นะคะ แต่บังเอิญว่าคุณไปรับรู้มาว่าคนคนนี้คุยหลายคน ไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียว มันก็เลยทำให้คุณเกิดความตัดสินใจได้ว่า <coughs> ไม่อยากไปต่อ รู้สึกเสียดาย ผิดหวังกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ ถามว่าคุณพร้อมเปิดใจไหม ตอนนี้คุณปิดใจให้กับความรักไปเลยนะ แต่ไม่ใช่ว่าตัวคุณไม่พร้อมนะ เพียงแต่คุณกลัวว่าจะเจอคนประเภทแบบเอาคุณมาเป็นช้อยเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกมากกว่า ดูซิว่าคนกองนี้ตื่นเต้นดีนะ อ่าฮะ Judgment อ่าฮะ คุณน่ะอาจจะไป ร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ว่าฉันอยากแต่งงานแล้ว ฉันอยากแต่งงานแล้ว ฉันอยากมีครอบครัวแล้วส่งใครมารักฉันทีนะคะ อาจจะเป็นเหมือนกับเพลงนะคะ โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่ตรงนี้มันหนาวเกินไป นะคะเหมือนเพลงนั้นแหละ Four of Wands Judgment Eight of Cups นะคะ คุณมองว่ามันโชคชะตาเล่นตลกอะไรกับคุณนะ จริงๆคุณอยากแต่งงานกับคนคนนี้นะคะ อยากจะรักคนคนนี้ อยากจะจับมือมั่นหมายแต่งงานกัน แต่เหมือนคุณมีปัญหาทะเลาะอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย Five of Swords นะเกิดขึ้นมาอีกแล้ว คล้ายๆกองแรกแหละ ก็มีปัญหาทะเลาะกันเหมือนกัน แต่กองนั้นคือเกิดจากระยะทาง แต่อันนี้เกิดจากการที่อีกฝ่ายนึงมีตัวเลือกเข้ามาเยอะเกินไป แล้วทำให้เกิดการ ลึกๆแล้วคุณคิดถึงคนคนนี้อยู่นะ คุณคิดถึงเขานะ คนคนนี้เข้ามาแล้ว คุณกำลังดีลกับเขาอยู่ แต่ตอนนี้ไม่ได้ดีลกันไม่ได้พูดกันเพราะว่ามีการบล็อกกันเกิดขึ้นมีการแบบไม่พูดกันนะคะคุณอาจจะพบเจอคนคนนี้ผ่านโลกออนไลน์ผ่านโลกโซเชียล มีการนิ่งนะคะความสัมพันธ์นี้หยุดนิ่งกันไป นะคุณอาจจะไปจับโป๊ะเขาได้หรือเขาอาจจะ มาจับโป๊ะคุณได้แล้วแต่เรื่องราวสลับกันว่าใครต่างหากนะคะที่ซุกซ่อนตัวเลือกไว้ทางเลือกไว้แล้วยังไม่เลือกยังไม่ตัดสินใจเลือกกันสักที นะแต่จริงๆแล้วความรักของคุณกับเขามีความ